สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้นะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้ว มีใครได้ลงทะเบียนนะครับ โครงการคนละครึ่งหรือยังเอ่ย ถ้ายังนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาเปิดเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์คำว่า www.konlakrung.com แล้วเราก็มาลงทะเบียนกันนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ชื่อเว็บเองไม่อยากจะให้เข้ามาจากลิงก์อื่นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนไม่หวังดีนะครับ มาทำเว็บที่ใกล้เคียงแล้วก็หลอกเอาข้อมูลที่สำคัญของเราได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอตามรูปเลยครับ โครงการนี้นะครับเพื่อนๆ เขาเปิดให้ลงทะเบียน 10 ล้านคน ตอนที่ผมลงทะเบียนไปนะครับ ก็เกือบจะ 100,000 คนแล้ว เราสามารถคลิกดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือได้นะครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มลงทะเบียนกันเลยครับเพื่อนๆ ให้คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ มันจะมี 2 ตัวเลือกก็คือสำหรับร้านค้าแล้วก็สำหรับประชาชน ส่วนพวกเรานะครับก็ให้เลือกอันแรก จากนั้นนะครับมันจะมีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขให้เราอ่านรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดแล้วก็กดยอมรับด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับว่าเป็นการอ่านรายละเอียดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ให้กดปุ่มยืนยันได้เลย มาเริ่มกรอกข้อมูลกันก่อนนะครับ คำนำหน้าจะขึ้นมาให้เลือกนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ให้พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์เฉพาะชื่อนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยเท่านั้นไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ เพราะว่าคำนำหน้าเราได้เลือกจากด้านบนไปแล้ว ถัดมาให้ใส่เป็นนามสกุลนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ให้พิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเลขที่บัตรประชาชน เพื่อนๆอย่าพิมพ์ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์ผิดมันจะลงทะเบียนไม่ผ่าน ถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้หยิบนะครับ บัตรประชาชนขึ้นมาดูได้เลยครับ อีกอันนึงที่สำคัญเลยครับ ก็คือเป็นตัวเลขด้านหลังของบัตรประชาชนนะครับ ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ให้กรอกให้ถูกต้อง อันนี้ระวังกรอกผิดนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ ผสมกันด้วย ถัดมาจะเป็นข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดที่อยู่ในบัตรประชาชน สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเรารู้วันเดือนปีเกิดกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับ ลงให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะรู้เฉพาะปีเกิด หรือว่าอาจจะรู้เฉพาะเดือนแล้วก็ปีเกิดนะครับ ก็ให้ติ๊กเลือกให้ถูกต้องนะครับเพื่อนๆ ข้อมูลตัวสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็คือเป็นเบอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเอง เบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเข้าไปนะครับ มันจะมี one time password มาให้เรายืนยันการลงทะเบียนด้วยนะครับ ดังนั้นให้ใส่เบอร์ที่ถูกต้องนะครับ ส่วน อีเมล address นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ให้กดที่ปุ่มลงทะเบียน พอเรากดที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ มันจะมี one time password ส่งมาที่ SMS ตามเบอร์ที่เราได้กดลงทะเบียนเอาไว้ ให้เราเอา one time password นะครับ มากรอกเป็นการยืนยัน เมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะครับเพื่อนๆ จะได้รับข้อความบอกว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอข้อมูลการยืนยันนะครับ ภายใน 3 วันทำการ การลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆ รอบนี้รู้สึกว่าจะราบรื่นดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรที่สำคัญเลยก็คือว่าระบบไม่ล่มนะครับกรอกข้อมูลนิดเดียวเองก็ได้รับสิทธิ์แล้ว สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ลงทะเบียนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ ไปโหลดแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ไปสมัครข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ ผมทำคลิปนะครับ เป็นขั้นตอนการดาวน์โหลด แล้วก็การลงทะเบียนที่แอปเป๋าตังไว้นะครับเพื่อนๆ เพื่อเราจะได้ใช้สิทธิ์นะครับ ในโครงการนี้นั่นเอง ยังไงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ 10 ล้านคนนะครับ เป็น1ใน 10 ล้านคน